เป็นซีรีส์ใสๆน่ารักๆนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นยูริเรื่องแรกนะครับของทางกองทัพโปรดิวชันนะครับก็เดียจะฝากทุกคนที่ติดตามด้วยครับใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าเคมีเคจามากน้องเอาน้องฟงนะคะแล้วก็แล้วก็แ,วกแอบแอบได้ดูบ้างแล้วเออนี้แอบก,กระซิบก่อนนะแอบได้ดูบ้างแล้วก็แบบว่าโอ้ยแต่ ก็รักเอ่อแซบก็มีน่ารักก็มีดราม่าก็มาเตอนไทยตอนไทยสดชื่นมากครับจะบอกทั้นทีเหรอทั้งทั้งทั้งทีงานทั้งทีทั้งทีทั้งทีั้งทีรั้งทีบั้กทีสั้งทีไั้งทีทั้องแี้วทีกั้งทีทั้งทีทั้งทีทัองอาทั้งทีทั้งิดตามงทีทั้งทีทั้งทีทา้งทีทั้แท่ทั้งที้งทมบั้งาีั้งทีแบ้น่ารัมงกครับกว่าเขาจะแบบ ได้มาเป็นคู่กันเลยนะมีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ว่าจบสวยจำกัยากไหยคะการจริงๆไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาเขาตัวจริงเขาสนิทกันอยู่แล,แล้วแล้วก็เราแค่ไปจับให้เขาอยู่ในคาแรคเตอร์นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าธรรมชาติดีชอบแล้วก็ต้องชมค่ะทั้งทั้งออมทั้งโฟกทั้งนักแสดงทุกคนเขาทำกันบ้านมาดีเขาตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆค่ะ เห็นากว่าจะได้สองคนนี้มาไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นไงาคะคุณแม่เป็นปีปีกว่าเลยเนาะปีกว่าครับเราคือหลายๆคนจะบอกว่าโอ๊ยเห็นซื้อเห็นกองทัพซื้อนิยายเรื่องนี้มานานมากแล้วทำไมไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยค่ะเรื่องคือหานักแสดงไม่ได้หาคนที่เหมาะสมไม่ได้ใช่ับคริสการนะครับใช่เราก็วนเวียนแคสเอ้ไม่ได้เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ก็พักก่อนเดี๋ยวค่อยทำใหม่ไม่ได้พักก่อน พอเจอแคร์ใช่เจอโฟก่อนอ่าคือเราอ่ะเจอเจอเจอโฟกก่อนเดินเข้ามาแล้วเขาแบบสว่างวาบมาอย่างนี้เลยแล้วเราก็แบบโอ้อเนี่ยแหละเจอการ์ลเขามีสปอตไลท์ส่องแต่คุณการ์เขาก็เอาคุณคริสของตัวเองมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทั้งงเป็นน้องๆเลยครพอแบบพอเจอแล้วแม่โรเชฟเป็นเขาสองเขามีเสน่ห์ัคู่จริงๆแล้วเป็นเป็นคู่อีกครูหนึ่งที่มีเสน่ห์แล้วเราก็พอเราเห็นโฟกอย่างที่บอกเห็นโฟกตอนแรกแล้วพอมาเจอออมก็ใช่เขาต้องคู่กันแหละ คือเราก็ไม่รู้จะให้โฟกไปคู่กับใครแล้วออมไปคู่กับใครนะจริงๆเขาเขาเขาเหมือนเป็นคู่ซะกันและกันแล้วก็ซัพพอร์ตกันเป็นอย่างดีเคมีธรรมชาติเยอะมากอย่างบอกว่าจริงๆแล้วแอปเปิลเนี่ยเป็นซีรีส์ที่เราถ่ายทำโดยเอาบทไปจับก็จริงแต่จริงๆแล้วไคลเตอร์ทั้งคริสกับออมเนี่ยจริงๆแล้วคือเฮ้ยคริสกับกายเนี่ยคือออมกับโฟกัสแล้วพอหันมาทำเป็นแนวผีมีความท้าทายยากแปลกใหม่สำหรที่ไหมคะคือไม่ ไม่รู้ว่าแปลกใหม่ไหมรู้แต่ว่าทีมงานทุกคนมีความสุข <c oughs> ต้องบอกว่าทีมกองทัพเป็นทีมที่ที่ทเราล,ลุยงานหนักๆก,กันมาเยอะนะครับดราม่าก็เยอะแอคชั่นก็เยอะ <c oughs> แล้วก็าวายก็ทําไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้ยูริเป็นเรื่องแรกรู้สึกว่าทีมงานทุกคนแฮปปี้กันทำงานในครั้งนี้แล้วก็บวกกับน,น้องๆน่ารักทุกคนเลยไม่ใช่เฉพาะองค์โฟงด้ว็เด็กทุกคนน่ารักแล้วก็ยังมีทีมซัพพอร์ตจากแก๊งทเวร์มาซัพพอร์ตเราอีกอะไรเงี้ยมันเป็นการรวมกันเรียกว่างานนี้เป็นงานแรกเลยนะที่แบบว่าเด็กๆ เอ่อวทีแสดงออกสำหรับเรื่องนี้ครับ โปรงเลยค่ะก็ตื่นเต้นไปนแพ้กันเลยเพราะว่าทางเนี้ยอาจจะเคยผ่านผลงานแสดงมาบ้างแล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวหลักเลยก็ทําให้แบบตื่นเต้นมากเป็นพิเศษแล้วก็เราเราทั้งหมดไม่ใช่แค่ออมกับโป้งนักแสแดงคนอื่นๆแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งใจกันหมดทุกคนเลยค่ะก็อยากฝากให้ทุกค ชมอันคาได้ใจ่ทับยอม VTV กาก้าอุลล่านะคะในเวลาเดียวกันค่ะ4ี่ทุ่มสีเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามกองทัพโปรดักชั่นชแนลใน YouTube ด้วยนะคะเก่งขายของเก่มากอีพีแรกอีพีแรกวันที่12นะคะจะมีพีเมียวันที่5ตุลานี้ก่อนแต่ว่าอีพีแรกเราสามารถรับชมร่วมกันได้นะคะที่เมเจอร์สุขุมวิทวันที่12ตุลาคมนี้ค่ะโอ้ยวันนี้วันนี้เราเปิดลงทะเบียนวันนี้เราเปิด แล้วถ้าใครที่อยากจะรู้จักกับนักแสดงทุกคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมีคนถามมาเยอะมากเรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันเสานี้เรามี EP0 ีศูอ่า e ีศย์มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะวันที่5นี้ก็ติดตามชมกันได้ค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ